Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ เจ็ดร้อยสิบห้า การระเบิดตนเองอย่างรุนแรง หยางฉีไม่เคยไปสถานที่ที่มีโลกอมตะอันดับที่ สามสิบ ระนาบของการดำรงอยู่ดังกล่าวมักจะถูกล้อมรอบด้วยพายุที่รุนแรงจนอาจทำให้เกิดปัญหากับเทพเจ้าได้และมีพื้นที่อันตรายมากมายการบรรจบกันตามธรรมชาติของพลังแห่งอาณาจักรและพลังชั่วร้ายที่สามารถทำลายใครก็ตามที่อ่อนแอกว่าและรวมถึงขั้นที่สี่เทพเจ้าที่ดับสูญ โดยปกติแล้วมีเพียงเทพเจ้า ส่วนที่ห้าหรือสูงกว่าเท่านั้นที่เดินทางระหว่างระนาบจักรวาลระดับที่สามสิบ หยางฉีสามารถสัมผัสได้ถึงความแตกต่างที่ตำแหน่งระดับสูงภายในจักรวาลนี้เขาเคลื่อนไหวช้าลงและในขณะเดียวกันก็รู้สึกราวกับว่าเขาอยู่ในสภาพระหว่างตัวตนกับมายานั่นเป็นเพราะเศษซากแห่งความโกลาหลครั้งแรกที่ลอยอยู่ในพายุพวกมันเป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งในมหาสมุทรเว้นแต่พวกมันจะทำลายล้างทุกคนที่แตะต้องจนหมดสิ้น หวือ ทันใดนั้นหยางฉีปล่อยของจื้อไร้เต่าและหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเขาได้เข้าไปในเศษชิ้นส่วนของความโกลาหลยุคแรกสถานที่ที่มีกลิ่นอายของสัตว์ร้ายโบราณที่นั่นเขาจะนอนรออยู่ บัดซบในที่สุดมีออร่าของขงจื้อไร้เต่า ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้รีบตรงไปสวรรค์เหนือสวรรค์ที่ซึ่งเขาได้เตรียมการร่ายมนต์เพื่อดักจับหยางฉี ตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เห็นแม้แต่เงาของหยางฉีและโกรธมากเขาได้สูญเสียการติดตามของขงจื้อไร้เต่าเช่นกันมันทำให้เขาโกรธมากเขาอยู่ในอารมณ์ที่จะฆ่าผู้ติดตามของเขาเอง อย่างไรก็ตามทันทีที่เขาไปถึงระดับของระนาบจักรวาลอันดับที่สามสิบมันเป็นเรื่องน่ายินดีที่เขาสัมผัสได้ถึงออร่าของขงจื้อไร้เต่าเขามาถึงที่ตั้งของลูกศิษย์ของเขาด้วยความพร่ามัว ตี เมื่อเห็นว่ามังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิไม่อยู่ในสายตาเขาจึงตบหน้าของจื้อไร้เต่าที่ด้านข้างของใบหน้าทำให้เขาหมุนไปรอบๆหลายครั้งติดต่อกันเลือดไหลออกจากปากขณะที่แก้มของเขาพองขึ้น ทำไมเจ้าติดต่อข้านานจังเขาตะโกนรู้สึกอยากฆ่าตัวตายหรืออะไรแล้วมังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิไปไหน ข้าสมควรตายคงจื้อไร้เต่าคร่ำครวญคุกเข่าทันทีข้าไม่เคยคิดเลยว่ามังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิจะฉลาดแกมโกงขนาดนี้ช่วยข้าด้วยอาจารย์เขาเคลื่อนไหวเร็วเกินไปสำหรับข้าที่จะส่งข้อความจริงๆเมื่อกี้เขาทิ้งข้าไว้ข้างหลังแล้ววิ่งหนีไปตามหาสวรรค์เหนือสวรรค์ เจ้าขยะเจ้าขยะไร้ค่าทั้งทั้งที่ข้าช่วยเจ้าไปหมดแล้วแท้ๆเจ้ายังปล่อยให้เขาหนีไปงั้นเหรอทำไมเขาถึงทิ้งเจ้าไว้ข้างหลังล่ะเจตนาข้าเริ่มเต็มตาของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ทันที ไม่ อย่าฆ่าข้าเลยปรมาจารย์ เขาคุกเข่าอีกครั้ง จากนั้นคลานไปข้างหน้าและแนบขาของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้อ้อนวอนและอ้อนวอนตลอดเวลามันไม่ดีเท่าที่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้กังวลเขาเป็นเศษขยะที่สมควรได้รับพลังสังหารอมตะของเขาไป หยุดการขอทานไม่ได้ช่วยอะไรเจ้าเลย ด้วยเหตุนี้ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้จึงส่งกระแสแห่งพลังปราณที่แท้จริงไปหาเขา และแทบจะในทันทีทันใด บูม คงจื้อไร้เต่าก็ระเบิด เมฆรูปเห็ดขนาดมหึมาลอยขึ้นเมื่อพลังปราณมหาศาลสั่นคลอนพื้นที่ทั้งหมดพายุแห่งความโกลาหลในบริเวณใกล้เคียงถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นและในขณะเดียวกันก็มีลำแสงปราดนับแสนพุ่งเข้าใส่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ทันใดนั้นสวรรค์และโลกก็กลายเป็นทะเลเพลิงและพื้นที่ทั้งหมดก็กลายเป็นนรก ปืนใหญ่แห่งอารยธรรมที่ขับเคลื่อนด้วยผลึกเทพเจ้าแทงทะลุร่างของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันที หยางฉีไม่รั้งรอเลยเขาใช้ขงจื้อไร้เต่าเป็นระเบิดและเพิ่มปืนใหญ่แห่งอารยธรรมรวมถึงพลังเทพจากผนึกกองทัพเทพของเขาและเพื่อการวัดผลที่ดีเขาได้เพิ่มธงอัญเชิญวิญญาณผู้ตั้งคำถามจากสวรรค์ ย้อนกลับไปตอนที่เขาได้พบกับชนเผ่านักประดิษฐ์เป็นครั้งแรกในแผนผังราชันโลกนับไม่ถ้วนเขาไม่ได้ใกล้เคียงกับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เลยแม้แต่น้อยแต่ตอนนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นมากแม้ว่าเขาจะไม่ใช่เทพเจ้าแต่เขาก็ดันพลังสำรองของเรือลาดตระเวนอารยธรรมไปที่หนึ่งในหมื่นและนั่นมากเกินไปสำหรับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ที่จะรับมือ หยางฉีวางแผนเรื่องนี้อย่างระมัดระวังสำหรับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้แล้วขงจื้อไร้เต่าเป็นขยะคนที่ไม่สามารถทำร้ายเขาได้ไม่ว่าเขาจะโจมตีแบบไหนก็ตามในความฝันที่เลวร้ายที่สุดของเขาเขาจะคาดเดาไม่ได้ว่าเขาถูกอัดแน่นไปด้วยพลังทำลายสวรรค์และดับปฐพีและเขาจะระเบิดตัวเองเพื่อปลดปล่อยมัน อากกในพริบตาผิวของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่มีพลังแห่งอาณาจักรป้องกันใดๆที่สามารถสกัดกั้นแรงระเบิดได้และในความเป็นจริงทุกสิ่งที่อยู่ต่ำกว่าเอวของเขาก็ถูกกำจัดออกไปจนหมดสิ้น พลังของเขาหมดลงทันทีเนื้อและเลือดกระเซ็นออกมาทุกคนทุกแห่งกระตุกและดิ้นเมื่อมันเปื้อนพื้นที่ในบริเวณนั้น แน่นอนแรงเริ่มต้นของการระเบิดไม่ใช่ลักษณะการทำลายล้างที่ร้ายแรงที่สุดการระเบิดของวิญญาณของขงจื้อไร้เต่าพุ่งเป้าไปที่วิญญาณของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ทำให้รู้สึกเหมือนถูกทุบด้วยค้อนขนาดใหญ่ในเวลาเดียวกันมันถูกห่อหุ้มด้วยพลังแห่งโชคชะตาสีแดงเลือดราวกับว่ามันโจมตีเขาด้วยคำสาปเขาจะไม่สามารถหลบหนีได้ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ชีวิตหรือชั่วชีวิตก็ตาม ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ฟื้นความรู้สึกของเขาเกือบจะในทันทีเขามองลงไปและพบว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บทางร่างกายและยังได้รับความเสียหายในระดับจิตวิญญาณของเขาด้วย โชคดีที่ความสามารถในการคิดของเขายังคงทำงานอยู่เกิดอะไรขึ้นที่นี่การระเบิดนั้นทรงพลังขนาดนั้นได้อย่างไร วิญญาณของเขาถูกกระตุ้นโดยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจากอนาคต มันเป็นการโจมตีวิญญาณที่สูญเสียพลังแห่งชีวิตของข้าไปครึ่งหนึ่งแล้วเหรอ บัดซบ นั่นไม่ใช่ขงจื้อไร้เต๋า เขาเป็นเพียงหุ่นเชิด และเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงโดยสมบัติระดับเทพระดับสูงบางอย่างที่สร้างขึ้นโดยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งอนาคต เขารู้ทันทีว่าเขาตกหลุมพราง เหรียญของราชาผู้สังหารอมตะอยู่ยงคงกระพัน รักษาข้าข้าเป็นนิรันดรนิรันดร์โชคดีอย่างหาตัวจับยากข้าเป็นบุคคลแห่งโชคชะตาไม่มีใครสามารถต่อสู้กับข้าได้และไม่มีใครสามารถวางแผนต่อต้านข้าได้และผู้ที่พยายามจะช่วยข้าเท่านั้น เหรียญมรดกของราชาผู้สังหารอมตะสามเหรียญปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ในขณะที่เขาเริ่มรักษาตัวเองพลังสังหารอมตะไร้ขอบเขตหลั่งไหลเข้าสู่ตัวเขาในขณะที่เขาดึงความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์มากมายของเขาออกมาพร้อมๆกันทำให้อาณาจักรของเขาแผ่ขยายออกไปในพื้นที่เพื่อปกป้องเขาในระหว่างกระบวนการ อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองที่ลำแสงสว่างไสวพุ่งออกมาจากที่ไหนก็ไม่รู้และกระแทกเข้ากับเหรียญตราที่ตกทอดมาหยางฉีกำลังวาดภาพบนชิ้นส่วนของเรือลาดตระเวนอารยธรรมเพื่อปลดปล่อยการโจมตีอีกครั้ง ไม่มีทางที่หยางฉีจะละทิ้งโอกาสนี้เพื่อยุติชีวิตของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ในขณะที่เขาได้รับบาดเจ็บดังนั้นเขาจึงเปิดการโจมตีจากภายในซากปรักหักพังแห่งความสับสนวุ่นวาย แน่นอนว่าแผนของหยางฉีมีมากกว่านั้นแม้ในขณะที่เขาปลดปล่อยการโจมตีเขาก็ส่งกระแสเจตจำนงแห่งสวรรค์พร้อมข้อมูลมากขึ้นเพื่อขับไล่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ออกจากเส้นทางของเขา จู่ๆก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นเจ้ามีวันนี้มานานแล้วปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เจ้ารู้ไหมว่าเจ้าฆ่าชนเผ่านักประดิษฐ์พวกเราไปกี่คนนั่นเป็นเหตุผลที่เราได้ร่วมมือกับโลกอนาคตเพื่อกำจัดเจ้าเราคัดเลือกลูกศิษย์ของเจ้าเองแล้วใส่เขาด้วยพลังทำลายล้างเพื่อใช้ต่อสู้กับเจ้า เจ้าคิดอย่างไร ต่อไปนักรบผู้เริงระบำที่ยิ่งใหญ่จะมาแสดงพลังครั้งสุดท้ายแต่ก่อนหน้านั้นพวกเราชนเผ่านักประดิษฐ์กำลังจะชิงเหรียญตราสามเหรียญของเจ้า หากทุกอย่างเป็นไปด้วยดีปรมาจารย์หนุ่มใบไม้จะเชื่อว่านั่นคือชนเผ่านักประดิษฐ์ซึ่งสมรู้ร่วมคิดกับโลกอนาคตที่โจมตีเขา โดยปกติแล้วปรมาจารย์หนุ่มใบไม้จะไม่ถูกจับง่ายๆแต่ตอนนี้เขายังคงมึนงงจากการโจมตีที่วิญญาณของเขาและเต็มไปด้วยความโกรธจนเขาคิดไม่ชัดเจน หวังว่าครั้งต่อไปที่เขาเห็นเหล่านักรบของผู้เริงระบำที่ยิ่งใหญ่เขาจะโกรธมากจนโจมตีพวกเขาหากทั้งสองฝ่ายได้รับบาดเจ็บอาจเป็นไปได้ที่หยางฉีจะแอบเข้ามาในช่วงสุดท้ายและได้ประโยชน์ ของ การโจมตีของเรือลาดตระเวนอารยธรรมมาถึงบ้านทำให้เหรียญที่สืบทอดมาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและปรมาจารย์หนุ่มใบไม้กระอักเลือดออกมาตอนนี้เหลือเพียงส่วนเดียวของเขาคือศีรษะในขณะที่ร่างกายของเขาค่อยๆเย็บกลับเข้าด้วยกัน หยางฉีหวังที่จะคว้าเหรียญรางวัลที่ตกทอดมาแต่ทันทีที่การโจมตีของเขาลงสู่พื้นดินแรงสั่นสะเทือนก็เคลื่อนผ่านตัวเขาและพายุอวกาศก็ก่อตัวขึ้นในส่วนลึกของเรือลาดตระเวนอารยธรรมเห็นได้ชัดว่าปรมาจารย์หนุ่มใบไม้นั้นแข็งแกร่งเกินไปหยางฉีจำเป็นต้องไปถึงระดับเทพเจ้าก่อนที่เขาจะสามารถต่อสู้กับเขาได้อย่างแท้จริงแม้จะใช้พลังของเรือลาดตระเวนอารยธรรม ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้จำการโจมตีที่เพิ่งโจมตีเขาได้ว่ามาจากชิ้นส่วนของเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมเขาตะโกนด้วยความตกใจให้ตายเถิดเจ้าชนเผ่านักประดิษฐ์ชั่วร้ายข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าหลุดจากสิ่งนี้เจ้าต้องการเหรียญมรดกของข้างั้นเหรอเจ้าเป็นบ้าอะไรข้าได้หลอมรวมเข้ากับพวกเขาอย่างสมบูรณ์แล้วการพยายามจับพวกมันด้วยกำลังจะทำให้เจ้าถูกฆ่า จากนั้นเขาก็เฉือนสองมือออกต่อหน้าพวกเขามือข้างหนึ่งเป็นตัวแทนของดาบที่สามารถฆ่าอมตะได้อีกมือหนึ่งเป็นดาบที่สามารถเข่นฆ่ามนุษย์ได้ สังหารอมตะสังหารมนุษย์เขาเอ่ยขึ้น บูม ในขณะที่การโจมตีโจมตีเรือลาดตระเวนอารยธรรมปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ดูเหมือนจะมุ่งหน้ากลับสู่พลังเต็มที่ทำให้เขาเป็นเหมือนเทพเจ้าจากสวงสวรรค์ที่ลงมาสู่โลกมนุษย์ตัวตนที่สามารถทำลายสวรรค์และบทขยี้โลกด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เป็นอีกครั้งที่หยางฉีสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและเครือข่ายสมองกระบนเรือลาดตระเวนอารยธรรมก็กระพริบเมื่อพลังปราณสำรองลดลง เขาแข็งแกร่งถึงเพียงนี้เชียวหรือหยางฉีเริ่มรู้สึกสงสัยและตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถเอาชนะปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ได้จริงๆในความเป็นจริงดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะฆ่าเขาหรือแม้แต่เอาเหรียญตรามรดกของราชาผู้สังหารอมตะไปจากเขา หยางฉีส่งเสียงเย็นชาจากกลยุทธ์ทั้งสามสิบหกของสงครามการล่าถอยมักเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้วตอนนี้เขาบาดเจ็บแต่เขาจะกลับมามีกำลังเต็มที่ในไม่ช้าข้าต้องไปให้ถึงสวรรค์เหนือสวรรค์ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะต่อสู้จนตัวตายนอกจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นหากทั้งคู่ต้องบาดเจ็บสาหัสจนมีคนเข้ามาฉวยโอกาสแล้วเขาจะเป็นคนปัญญาอ่อน หวือ ไม่มีเวลาคิดหรือครุ่นคิดเขาเปิดใช้งานระบบขับอัจฉริยะและเตรียมพร้อมที่จะหลบหนี พยายามวิ่งเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถวางแผนต่อต้านข้าแล้วหนีปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ได้รับบาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกับความอับอายและความอัปยศอดสูที่ไม่ธรรมดาเขาสูญเสียพลังไปมากและพลังสำคัญของจิตวิญญาณของเขาก็ได้รับบาดเจ็บแม้แต่การทำสมาธิอย่างสันโดษหนึ่งหมื่นปีก็ไม่สามารถทดแทนได้ ดังนั้นเขาจึงไม่มีความตั้งใจเลยที่จะปล่อยให้ผู้โจมตีของเขาหลบหนี ตอนที่เจ็ดร้อยสิบหกการล้อมกรอบที่ประสบความสำเร็จ ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้โกรธจนหัวแทบระเบิด เขาไม่เคยสูญเสียหนักขนาดนี้มาก่อนเขาไม่เคยถูกซุ่มโจมตีเช่นนี้แย่กว่านั้นผู้ซุ่มโจมตีของเขาได้เย้ยหยันอย่างโกรธเกรี้ยวก่อนจะหลบหนีไป ในขณะนั้นเขาสาบานว่าจะจับผู้ซุ่มโจมตีคนนี้และทรมานพวกเขาด้วยวิธีการที่เจ็บปวดที่สุดเพื่อกำจัดมารหัวใจที่ก่อตัวขึ้นในตัวเขาเขาต้องระบายความโกรธออกมาอย่างแน่นอน ข้าเรียกร้องให้เทพผู้สังหารอมตะก้าวข้ามความว่างเปล่าสละเลือดของข้าเพื่อการโอกาสกำจัดสิ่งกีดขวางใดๆที่ขวางทางข้า เขาเริ่มทำการบูชายัญทันทีโดยใช้เลือดที่เป็นแก่นสารและพลังชีวิตของเขาเพื่อไล่ตามหยางฉีเมื่อพิจารณาว่าเขาเพิ่งฟื้นตัวจากการโจมตีร้ายแรงเขาไม่ควรทำอะไรแบบนั้นแต่ด้วยความโกรธของเขาเขาไม่ลังเลเลย ท้ายที่สุดถ้าศัตรูของเขาหนีไปได้เขาจะระบายความโกรธได้อย่างไร ดังนั้นพวกเขาจึงพุ่งออกไปในจักรวาลนี้เป็นพื้นที่ของโลกอมตะอันดับที่สามสิบซึ่งเป็นสถานที่ที่อันตรายอย่างยิ่งแต่สองคนนี้เป็นพวกประหลาดในหมู่พวกประหลาดประเภทที่สามารถเพิกเฉยต่อภัยคุกคามดังกล่าวได้และเป็นคนที่เพิ่มระดับที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เวลาผ่านไป ระดับพลังปราณในเรือลาดตระเวนอารยธรรมลดลงในความเป็นจริงพวกเขาได้ลงมาที่ระดับหนึ่งในล้านแล้วน่าเสียดายที่แม้จะโจมตีปรมาจารย์หนุ่มใบไม้อย่างหนักแต่หยางฉีก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยในความเป็นจริงสิ่งเดียวที่ดูเหมือนจะเกิดขึ้นคือเขากำลังสูญเสียพลังปราณโชคดีที่พวกเขาเข้าใกล้สวรรค์เหนือสวรรค์ในไม่ช้าเมื่อพวกเขามาถึงเขาจะกำหนดชะตาของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนเพื่อพยายามสร้างความสัมพันธ์และเพิ่มพลังอีกครั้ง แม้ว่าพลังจากสวรรค์เหนือสวรรค์จะไม่บริสุทธิ์เท่ากับพลังจากโลกอนาคตแต่ก็ยังมากเกินพอสำหรับจุดประสงค์ในปัจจุบันของเขา สามวันและคืนผ่านไปในระหว่างที่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ยังคงร้อนแรงตามเส้นทางของหยางฉีเศษเล็กเศษน้อยของความโกลาหลที่เข้ามาใกล้เกินไปก็ละลายหายไปในพริบตาปรมาจารย์หนุ่มใบไม้โกรธจัดจนแทบทนไม่ไหวในความพยายามที่จะฆ่าผู้ซุ่มโจมตี ตอนนี้หยางฉีตระหนักมากขึ้นกว่าเดิมว่าถ้าเขาไม่มีเรือลาดตระเวนอารยธรรมเขาคงไม่มีหวังแม้แต่จะหนีปรมาจารย์หนุ่มใบไม้นับประสาอะไรกับการต่อสู้กับเขา เมื่อถึงจุดหนึ่งเขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ปั่นป่วนอยู่ในตัวเขา เขาทะลวงผ่านมวลเศษซากแห่งความโกลาหลและเห็นโลกอมตะเบื้องหน้าที่กว้างใหญ่กว่าสิ่งใดที่เขาเคยเห็นมาก่อน ในความเป็นจริงมีเพียงมุมหนึ่งเท่านั้นที่มองเห็นได้ภายในความโกลาหลครั้งแรกแต่นั่นก็ใหญ่กว่าโลกอมตะที่หยางฉีเคยเจอมาก่อนในขณะนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะดูว่ามันใหญ่แค่ไหน ท้ายที่สุดโลกอมตะอันดับที่สามสิบและสูงกว่านั้นสูงมากในจักรวาลที่พวกเขาตั้งอยู่ในส่วนลึกของความโกลาหลดั้งเดิมซึ่งล้อมรอบอาณาจักรแห่งทวยเทพ โชคไม่ดีมีเพียงเทพเจ้าแห่งความโกลาหลขั้นที่เก้าผู้ที่เข้าใจเต๋าแห่งความโกลาหลยุคแรกเริ่มจะกล้าเสี่ยงออกค้นหาโลกอมตะอันดับที่สามสิบสามสัตว์แห่งความโกลาหลดึกดำบรรพ์ที่แฝงตัวอยู่ในส่วนเหล่านั้นเป็นอันตรายอย่างยิ่งเช่นเดียวกับรูปแบบคาถาพวกมันทั้งหมดมีพลังมากพอที่จะทำร้ายเทพเจ้าที่แท้จริงได้ ใช่ตอนนี้หยางฉีสูงพอที่จะทำให้เขามาถึงขีดจำกัดของระนาบจักรวาลแห่งการดำรงอยู่และกำลังเข้าใกล้โลกแห่งความโกลาหลบริสุทธิ์ สวรรค์เหนือสวรรค์นั้นเก่าแก่รกร้างและไร้ซึ่งความผันผวนของสิ่งมีชีวิตโดยสิ้นเชิงมันดูเหมือนปากที่อ้าออกเพื่อรอที่จะกินใครก็ตามที่เข้าใกล้มันมากเกินไป รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของหยางฉีขณะที่เขาบินตรงไปยังปากนั้น สำหรับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ภาพที่เห็นทำให้แววตาของเขาฉายแววอำมหิตเอาเลยเจ้าคิดว่าเจ้าจะพบสมบัติบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นหรือไม่ เจ้ารู้น้อยว่าข้าเคยมาที่นี่มาก่อน เมื่อพิจารณาถึงการก่อตัวของคาถาที่นั่นและพลังขับไล่พลังปราณที่สำคัญในการเล่นเจ้าจะไม่มีทางเข้าไปข้างในได้เลยการจับเจ้าตอนนี้จะง่ายเหมือนจับเต่าในขวดโหล หยางฉีกลายเป็นเส้นแสงสีขาวที่เจาะเข้าไปในปากของสวรรค์เหนือสวรรค์ทันใดนั้นเขาถูกล้อมรอบด้วยรัศมีที่คุ้นเคย เขาไม่เคยไปสวรรค์เหนือสวรรค์หรือแม้แต่เคยเห็นมันเลย แต่มันก็เกือบจะเหมือนบ้านของเขาแน่นอนว่าเป็นเพราะโชคชะตาและความทรงจำของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียน ที่นี่มีพลังมากมายจริงๆหยางชีคิดเขารีบซ่อนชะตากรรมและออร่าของตัวเองอย่างรวดเร็วและนำปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนออกมาภายในชั่วพริบตาภาพร่างของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนก็ปรากฏขึ้นภายในเรือลาดตระเวนอารยธรรมทันใดนั้นพลังของสวรรค์เหนือสวรรค์เริ่มหลั่งไหลไปยังหยางฉีมันบริสุทธิ์พอๆกับพลังของสวรรค์ชั้นดุสิตและหยางฉีก็ส่งมันไปยังเรือลาดตระเวนแห่งอารยธรรมรอบๆตัวเขาอย่างรวดเร็ว ความเข้ากันได้ของพลังปราณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขความเข้ากันได้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสูงมากและจะนำไปสู่การฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว หากปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สถาบันฝึกเซียนรอดชีวิตมาได้เขาจะสามารถยึดครองสวรรค์เหนือสวรรค์ได้จริงๆเขาอาจจะไปถึงบัลลังก์อมตะได้ด้วยซ้ำเขากำลังจะเข้าสู่สวรรค์เหนือสวรรค์จริงๆเมื่อทำได้แล้วเขาจะสามารถเติมพลังปราณสำรองทั้งหมดได้อย่างแน่นอนและบางทีอาจจะมีคริสตัลพระเจ้าสำหรับการครอบครองพลังที่คล้ายกับโลกอนาคตที่เข้ากันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อถึงจุดนั้นความกล้าหาญในการต่อสู้ของหยางฉีจะทำให้เขาอยู่ในระดับที่สูงพอที่จะฆ่าปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ได้ท้ายที่สุดปรมาจารย์หนุ่มใบไม้กำลังจดจ่ออยู่กับการไล่ล่ามากจนขัดขวางการฟื้นตัวของเขา แต่แล้วเสียงหัวเราะก็ดังขึ้นสวัสดีนักเดินทางไกลเรารอเจ้าอยู่ที่นี่แล้ว ทันใดนั้นมีบางสิ่งที่คล้ายกับตาข่ายขนาดใหญ่กางออกเพื่อปิดทางเข้าของสวรรค์เหนือสวรรค์และทันใดนั้นก็มีการร่ายเวทหกรูปแบบปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ร่างหกร่างเก้าออกมาซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากนักรบในอนาคต เริงระบำแห่งแสง เริงระบำแห่งเปลวเพลิง เริงระบำแห่งความเศร้า เริงระบำแห่งสายฟ้า เริงระบำแห่งทราย และสุดท้ายหัวหน้าของพวกเขาเริงระบำแห่งช่องว่าง พวกเขาคือนักรบแห่งนาฏศิลป์ผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งมีรัศมีเหมือนภูเขาทะเลหรือแม้แต่หลุมดำหยางฉีตอบโต้ทันทีด้วยพลังแห่งเจตจำนงอันทรงพลังที่ส่งคำพูดของเขาออกไปทุกทิศทุกทางเจ้ามาทันเวลาพอดี ข้าล่อปรมาจารย์หนุ่มใบไม้มาที่นี่ได้สำเร็จด้วยเทคโนโลยีที่เจ้าให้ข้าเขาบาดเจ็บดังนั้นตอนนี้จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะปลิดชีวิตเขาข้าจะปล่อยให้มนอขึ้นอยู่กับเจ้าฆ่าเขาและชิงเหรียญมรดกของเขาจากนั้นพวกเราชาวชนเผ่านักประดิษฐ์และพวกเจ้าจากโลกอนาคตจะได้แบ่งปันแผนผังราชันหมื่นโลก ทุกคนสามารถได้ยินเขาอย่างชัดเจนแม้แต่ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ เหล่านักรบแห่งเริงระบำตกตะลึงและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่สำหรับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เขาเห็นนักรบทั้งหกและรูปแบบเวทมนต์ที่พวกเขาสร้างขึ้นและยิ้มอย่างชั่วร้าย ดังนั้นโลกอนาคตและชนเผ่านักประดิษฐ์จึงร่วมมือกันและเจ้าวางกับดักข้าที่นี่เจ้ายังจุดชนวนให้ผู้ติดตามของข้าบาดเจ็บก่อนเวลาอันควร ให้ข้าบอกอะไรเจ้าบางอย่างนะข้าชื่อใบไม้แห่งเต๋าผู้ไม่แพ้และข้าคือพระเจ้าที่ไม่มีวันถูกฆ่าเทพเจ้าสายฟ้าสังหารอมตะดอกดุสิตบานสะพรั่ง เขาเรียกภูเขาไฟสีเลือดขนาดมหึมาออกมาข้างหลังเขาโดยไม่ดึงพลังของเขากลับมาซึ่งพ่นดอกบัวระยิบระยับออกมานับไม่ถ้วนดอกบัวแต่ละดอกมีโลกของตัวเองเต้นเป็นจังหวะด้วยความเดือดดาลและเดือดดาลขณะพุ่งเข้าหานักรบแห่งการร่ายรำอันยิ่งใหญ่และหยางฉี บูม ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้โจมตีด้วยความเด็ดขาดอย่างโหดเหี้ยมเผาผลาญเลือดที่เป็นแก่นสารและพลังปราณที่สำคัญของเขาเอง ในชั่วพริบตารูปแบบคาถาที่นักรบแห่งการร่ายรำผู้ยิ่งใหญ่สร้างขึ้นก็แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในขณะเดียวกันหยางฉีปล่อยให้โมเมนตัมของการระเบิดตามทันจากนั้นสั่งให้เรือลาดตระเวนอารยธรรมเล็ดลอดเข้าไปในสวรรค์เหนือสวรรค์ ข้างหลังเขาหกนักรบแห่งการเต้นรำที่ยิ่งใหญ่ปะทะกับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ นี่เป็นความเข้าใจผิดปรมาจารย์หนุ่มใบไม้เรากำลังถูกหลอกให้ทำร้ายกันเรากำลังถูกเอาเปรียบเริงระบำแห่งช่องว่างผู้นำเป็นคนรัดเข็มเข็มขัดพร้อมกับกลไกสีขาวบริสุทธิ์ที่เกือบจะดูเหมือนทำจากผ้าไหมมันบางจนดูเหมือนเสื้อคลุมและในขณะที่เขาสะบัดไปมานั้นเขาก็เปล่งประกายความสง่างามอย่างสุดซึ้งออกมา ทำร้ายกันจัดการไม่พวกเจ้าจะต้องตายกันหมดปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ไม่เพียงแต่เป็นคนที่สงสัยเท่านั้นและจิตวิญญาณของเขายังได้รับอิทธิพลจากความโกรธของเขาจนแทบจะไม่สามารถตัดสินใจอย่างมีเหตุผลได้นอกจากนี้ความร่วมมือครั้งก่อนของเขากับโลกอนาคตเป็นเรื่องของการปฏิบัติจริงอย่างแท้จริง ดังนั้นเขาจึงใช้การโจมตีร้ายแรงในทันทีเพื่อพยายามฆ่าผู้คนที่ขวางทางของเขา มังกรสวรรค์ที่ภาคภูมิตัวนั้นช่างโง่เขลาที่จะเข้าสู่สวรรค์เหนือสวรรค์บางทีเขาอาจคิดว่าเขาสามารถหนีจากข้าได้โดยทำอย่างนั้น แต่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่รู้ว่าสถานที่นั้นเต็มไปด้วยกระแสน้ำวนที่อันตรายถึงตายได้อย่างไรข้าจะฆ่าคนพวกนี้ก่อนดูดซับพลังและพลังชีวิตของพวกเขาเพื่อรักษาตัวเองแล้วค่อยไล่ตามมังกรแห่งสวรรค์ที่ภาคภูมิ ปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ร้องโหยหวนทำลายสวรรค์มากมาย ทันใดนั้นท้องฟ้าเหนือเขาแตกเป็นฝุ่นผงกระจายออกไปปกคลุมหกนักรบแห่งระบำผู้ยิ่งใหญ่ บัดซบเริงระบำแห่งช่องว่างถมน้ำลายผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้วเขาคิดว่าเขาอยู่ยงคงกระพันจริงๆเหรอ เขาและนักรบคนอื่นๆไม่มีความปรารถนาที่จะต่อสู้กับปรมาจารย์หนุ่มใบไม้แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่มีทางเลือก อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเองก็มีเสียงกรีดร้องที่น่าตกใจดังขึ้นจากภายในสวรรค์เหนือสวรรค์มันคือหยางฉีห้ามใครเข้ามาที่นี่สังหารปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ที่นั่นและรับเหรียญตรามรดกของเขาแล้วมาที่นี่เพื่อช่วยข้าข้าไม่เคยเดาได้เลยว่ากระแสน้ำวนพลังปราณที่สำคัญในสวรรค์เหนือสวรรค์จะแข็งแกร่งขนาดนี้ข้าติดอยู่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ความเย่อหยิ่งของปรมาจารย์หนุ่มใบไม้ก็เพิ่มขึ้นและเขาก็หัวเราะอย่างเต็มที่เจ้าติดอยู่ในโลกอมตะอันดับที่สามสิบสามและเจ้าคิดจะหนีเหรอสวรรค์เหนือสวรรค์เป็นหนึ่งในโลกอมตะที่ลึกลับที่สุดแม้แต่เทพแห่งความโกลาหลระดับเก้าก็ยังไม่กล้าเข้าไปในสถานที่นั้น เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ